เรียนโลจิสติกส์ต้องทำเป็นทุก ต้องละเอียดสะอาดรอบคอบและมีวินัย ผมยาวเนี่ย ไปตัดผมนะเต้นะ นะ อันนี้ก็ไปตัดผมด้วยนะนะเพชรนะ เออโดดแคมนแล้ว สอเจ๊ โดดแคมนบินเตียนเลยนี่ มาทำงานให้เสร็จเร็วๆ
ผู้ใดมาหันกวาดน่ะไปกวาดแน่ หมู่ของกวาดมันห้องนั่นน่ะ
วันนี้ Big Cleaning Day ห้องเรียนเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ปลั๊กเอาไปเสียบตรงด้านหลังก็ได้นะ